ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะมาดูนะคะ ก็เป็นตัวชี้วัดอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะชี้วัดความปกติหรือความผิดปกติของร่างกายของเราได้นะคะ นิสิตน่าจะเคยได้ยินคำว่าเกี่ยวกับการเช็คสุขภาพ โปรแกรมการเช็คสุขภาพ Health Check Up ต่างๆนะคะ ว่าทำกันอย่างไรนะคะ ในนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะพูดกันเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเช็คสุขภาพนะคะ ที่มาจากการเช็คเลือดนะคะ ลองขยายนิดนึงนะคะ กลัวไม่เอ่ยนะคะ การขยายภาพนี้ให้เห็นนะคะ ก็เป็นการเช็คเลือดนะคะ ปกติเนี่ยเราสามารถใช้เลือดของเราในการที่จะตรวจสอบอะไรได้หลาย ๆ อย่างที่เป็นความปกติและความผิดปกติในร่างกายของเรานะคะ การ test เนี่ยก็มีหลากหลายค่ะ มีตั้งแต่การเช็ค ซี บี ซี นะคะ Complete Blood Count นะคะ การเช็คความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด แล้วก็ค่าต่างๆในเลือดนะคะ การเช็คตับ เช็คไต การเช็คเกลือแร่นะคะ แล้วการเช็ค ซี อาร์ พี นะคะ ทีนี้ลักษณะที่จะชวนดูนะคะนะ จะชวนดูก็คือในภาพนี้น่าสนใจมากๆนะคะ นิสิตจะได้เห็นตัวนี่เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าในรายละเอียดของเลือดของเราอะนะคะ เราจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง นิสิตจะเห็นตัวที่น่าสนใจคือเช่นตัว neutrophils ค่ะ neutrophils พวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดความเจ็บความป่วยของร่างกายของเรานะคะ จะมีการนับค่ะว่ามีในหนึ่งโมเลกุลในหนึ่งมิลลิลิตรของเลือด มีสารพวกนี้จำนวนมากน้อยแค่ไหน ถึงระดับใดแล้วจะเรียกว่าปกติ ถึงระดับใดเรียกว่าวิกฤตนะคะ มากไปไม่ดี น้อยไปไม่ดี จะมีค่ากลางนะคะซึ่งอาจารย์เอามาให้ดูในสไลด์นี้ค่ะ โอเค หวังว่าพวกเราจะเห็นกันชัดเจนนะคะ สิ่งที่เราเห็นคือตารางค่ะ ตารางค่ากลางที่จะเป็นตัวบอกพวกเราว่า นี่เป็น guideline นะคะ guideline value ของการเช็ค complete blood count ว่าการเช็คความสมบูรณ์ของเลือดว่าเป็นอย่างไรนะคะตัวอย่างที่นิสิตควรจะรู้เช่น red blood cells นะคะ เราจะผาสุกไม่ได้เลยถ้าร่างกายของเราเจ็บป่วย การเช็คเลือดเป็นการเช็คความสมบูรณ์ของร่างกายของเราเบื้องต้นนะคะ ดังนั้นนิสิตว่าทุกคนต้องเคยเจาะเลือดนะคะ ก่อนก่อนเจาะเลือดก็ต้องมีการงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่านิสิตจะตรวจอะไรนะเบื้องต้นเนี่ย red blood count ต้องต้องเช็คปริมาณเม็ดเลือดแดง นะคะ ปริมาณเม็ดเลือดแดงต้องอยู่ที่ normal value for men normal value for women นะคะ ค่าของผู้ชายกับผู้หญิงไม่เท่ากันนะคะลูก ด้วยสรีระของเรา ด้วยขนาดของร่างกายของเรา ดังนั้นค่าจึงแปรเปลี่ยนไปตามเพศนะคะ สี่จุดสี่ ถึง ห้าจุดแปด million นะคะ ล้านตัวต่อ หนึ่ง มิลลิลิตร ของเลือดนะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะอยู่ที่ สามจุดเก้า ถึง ห้าจุดสอง นะคะ ล้านต่อเลือด หนึ่ง มิลลิลิตร นะคะ ต่อมาตัวที่สำคัญที่นิสิตควรจะรู้นะคะ เมื่อเอ่อตัวเองไปเช็คนะคะ เช็คเลือดนะคะ แล้วก็ได้ผลมา ควรจะมีความสามารถในการอ่านได้เพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เกินไปกว่านั้นคือเพื่อประโยชน์ของบุพการีนะคะ ของคนในครอบครัวว่านิสิตสามารถตีความหมายได้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ อย่าปฏิเสธที่จะทำความเข้าใจในสิ่งนี้ เพราะสุขภาพเป็นของเรา เรามีหน้าที่ดูแลตัวเองนะคะ อยากคุยกับหมอรู้เรื่องไหมคะ นี่เป็นเรื่องเบื้องต้นเลยนะคะ ที่เป็นประโยชน์ ตัวต่อมาที่จำเป็นมากเลยคือ white blood cell ค่ะ ปริมาณเม็ดเลือดขาว ปริมาณเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็เทียบได้กับทหารกล้าค่ะ เทียบได้กับทหารกล้าที่กำลังจะปกป้องคุ้มครองร่างกายของนิสิต เราจะมีทหารมากเมื่อไหร่คะ เมื่อเรามีศึกสงคราม ใช่ไหมคะ เราจะเรียกทหารเข้ามาในตัวเมืองมากเมื่อเรามีศึกสงคราม เช่นเดียวกันเลย ปริมาณ white blood cells ที่มาก ที่มาก เป็นตัวชี้วัดว่าเรากำลังติดเชื้อ เรากำลังติดเชื้อกำลังมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายของเรา ปริมาณทหารกล้าจึงต้องออกมาปริมาณมาก ดังนั้นเนี่ยในปริมาณปกติอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะคะ per มิลลิลิตร นะคะ ถือว่าเป็นค่าปกตินะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่ามันเกิน ถ้าหากปริมาณเม็ดเลือดขาวเกิน เช่น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ ก็เป็นตัวชี้วัดแล้วว่าเรากำลังติดเชื้อโรคอยู่ ซึ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียนะคะ ยังบอกไม่ได้ ยังต้องมีการตรวจลึกไปกว่านั้นนะคะ ยังต้องมีการตรวจลึกไปกว่านั้น นิสิตจะสังเกตว่า white blood cells ค่ากลางของผู้ชายและผู้หญิงมีค่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นมันคือทหารคือเพื่อปกป้องร่างกายของเรานะคะ น้อยไปไม่ดี สมมุติถ้าเจาะเลือดออกมาแล้วเจอค่า white blood cell อยู่ที่แค่พันกว่า อันตรายมากนะคะ อันตรายในที่นี้คืออะไร คือหมายความว่าถ้าหากว่าตอนนี้เรายังไม่เจ็บป่วย แล้วถ้าหากว่าเราได้รับเชื้อโรคเข้ามาณเวลานี้ที่ทหารของเรามีปริมาณน้อย โอกาสที่เราจะพ่ายแพ้ต่อข้าศึกศัตรูมีสูงมากนะคะ เรื่องแบบนี้จะเกิดกับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ปริมาณ white blood cell อาจจะขึ้นสูงหรือต่ำลงอย่างที่ไม่มีสัญญาณบอกนะคะ เมื่อต่ำลงอย่างที่ไม่มีสัญญาณบอกเขาจะติดเชื้อได้ง่าย ไปเจอคนไอใส่นะคะ เดินผ่านคนไม่สบาย อาจจะได้รับเชื้อโรคแล้วติดเลย แล้วสู้ไม่ไหวนะคะ เพราะทหารน้อย นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้การเจาะเลือดสามารถบ่งบอกสภาวะ ความผาสุกของร่างกายได้ ตัวพวกนี้บอกได้ชัดเจนนะคะ ซึ่งเราบอกว่ามองทางภายนอกได้ไหมคะว่าเม็ดเลือดขาวมากหรือน้อยบอกไม่ได้หรอกค่ะนะคะ ต้องเจาะเลือดดูนะคะ คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันต่อไปในคลิปหน้าค่ะ